ครับเราก็มาดูข้อที่ ห้าสิบเอ็ด นะครับ แผ่นโลหะคู่ขนานวางห่างกัน หนึ่ง มิลลิเมตร ต่ออยู่กับขั้วบวกและลบของแบตเตอรี่ หนึ่งจุดห้า โวลต์ สนามไฟฟ้าระหว่างแผ่นตัวนำคู่ขนานจะมีค่ากี่โวลต์ต่อเมตรนะครับ ตรงนี้ เราก็มาดู วิธี ทำกันเลยนะครับ ก็ จากโจทย์นะครับ ตรงนี้ สิ่งที่เขาบอกมานะครับ อันแรกก็คือตัวของ แผ่นโลหะคู่ตรงนี้นะครับ วางห่างกันอยู่ หนึ่ง มิลลิเมตรนะครับ ตัวนี้ก็คือ ระยะห่างระหว่างจุด ที่คำนวณนะครับ หรือตัว d นะครับ มีค่าเท่ากับ หนึ่ง นะครับ มิลลิเมตรนะครับ ซึ่ง มิลลิเมตรนะครับ มีค่าเท่ากับ สิบ ยกกำลังลบสามนะครับ เราก็จะได้ d นะครับ ระยะห่างของเราเท่ากับ หนึ่ง คูณ สิบ ยกกำลังลบสามนะครับ หน่วยเป็นเมตรนะครับ ตรงนี้ จากนั้นนะครับ สิ่งที่เขาบอกมาอีกนะครับ ก็คือตัวของความต่างศักย์นะครับ ตรงนี้ก็คือตัว v นะครับ เท่ากับ หนึ่งจุดห้า โวลต์นะครับ ตรงนี้ก็คือความต่างศักย์ระหว่างประจุนะครับ ทีนี้นะครับ โจทย์เขาถามหาสนามไฟฟ้าระหว่างแผ่นตัวนำ คู่ขนานนะครับ ตรงนี้ก็คือให้หาตัว E นะครับ สนามไฟฟ้ามีค่าเท่ากับเท่าไหร่นะครับ เราจะหาจากสูตร นะครับ ก็คือ E เท่ากับ V ส่วนด้วย D นะครับ ก็คือเอาความต่างศักย์ส่วนด้วยระยะนั่นเองนะครับ จากนั้นนะครับเราก็แทนค่าลงไปเลยนะครับ ความต่างศักย์ V ของเรานะครับ มีค่าเท่ากับ หนึ่งจุดห้า นะครับ ตรงนี้ หารด้วย D นะครับ ระยะห่างก็คือ หนึ่งคูณสิบกำลังลบสามนะครับ ตรงนี้ จากนั้นเราก็คำนวณออกมานะครับ ตรงนี้นะครับ เราจะย้ายนะครับตัวของ สิบกำลังลบสามตัวนี้นะครับ ขึ้นไปคูณด้านบนนะครับ เราจะได้ว่านะครับก็คือ หนึ่งจุดห้า นะครับ คูณ สิบกำลังสามนะครับ เราย้าย สิบกำลังลบสามขึ้นมานะครับ จะเป็น กำลังสามเฉยๆนะครับ หารด้วยหนึ่งนะครับ ซึ่งมีค่าเท่าเดิมนะครับ ฉะนั้นข้อนี้ สนามไฟฟ้าระหว่างแผ่นตัวนำนะครับ คู่ขนานนะครับ จะมีค่าเท่ากับ หนึ่งจุดห้า คูณ สิบ โวลต์ต่อ เมตรนะครับ ตรงนี้ นี่คือคำตอบนะครับ แต่ในช้อยไม่มี ฉะนั้นเราจะเลื่อนจุดนะครับ หา สนามไฟฟ้าของเรา ก็คือตรงนี้มันเป็น สิบกำลังสามนะครับ เราก็จะเลื่อนจุดนะครับ ก็คือจาก หนึ่งจุดห้า นะครับ เราจะเลื่อนไป สาม จุดนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น หนึ่งพัน ห้าร้อย นะครับ โวลต์ต่อเมตรนะครับ ตรงนี้คือคำตอบนะครับ ฉะนั้นข้อที่ ห้าสิบเอ็ด นะครับ เราจะตอบข้อที่ สาม ครับ